ต่อเนื่องนะคะตั้งแต่วันที่ 3 ไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาคมค่ะณศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชานั่นเองค่ะ ซึ่งงานของเราค่ะเป็นงานที่ได้รวบรวมค่ะมหกรรมพันไม้และสัตว์เลี้ยงนะคะไว้ที่นี่ค่ะ ให้กับทุกท่านเนี่ยได้เดินเลือกซื้อสินค้ากันค่ะพร้อมทั้งจับจ่ายใช้สอยนะคะซื้อสินค้าในราคาพิเศษค่ะเอาละค่ะแม่ๆค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกว่าหน้าเวทีตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นไหมคะ เหนื่อยหรือยังคะ เบื่อหรือยังเอ่ย เอาอีกไหมคะ ไม่ได้ยินเลยเสียงเบาเนาะเสียงเบารู้สึกว่าเสียงเบาจังเลย เมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยหน้าเวทีโยกกันน้อยมาก รอบนี้ขอโยกให้แบบว่าเยอะกว่าเดิมได้ไหมคะ สัญญากันได้ไหมคะว่าเราจะโยกกันให้เยอะกว่าเดิมได้ไหมคะ ได้ไหมคะ สุดยอดมาก สุดยอดมาก แอบตกใจเหมือนกันนะอยู่หน้าเวทีนี้แอบตกใจนะ แอบตกใจอยู่เหมือนกันค่ะ ด้านซ้ายด้านซ้ายพร้อมไหมคะด้านซ้าย
พี่เอ๋ยให้เพลง ดูแดดยัน8 โมง นี่มาร้องไงนะนี่ ร้องไงนะดูแดด8 โมงอะเลิกกับฉันไปนะก็ไม่เป็นไรเพราะอะไรนะ มาร้องแทนหน่อย นี่มาร้องแทนนี่ ดูแดด8 โมงอะ ดูตอน9 โมงก็ได้แต่มันแยงตา
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยแล้วก็สวยไม่ได้เขาคนนั้นมันจะว่าถึงเกินไปเธอจะนอนระบมคืนของดวงใจ
อ่ะ เลิกกับฉันไปนะก็ไม่เป็นไรพอเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้เขาคนนั้นก็จะตึงเกินไป เนี่ยมาได้ไหมเอามานี่ก่อน ให้รางวัลน้องน้อง เอาไป เออ
ประธานจัดงานค่ะเฮียร้านระยองนะคะ
ครับผมดูแล
ให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพกับน้องไรอันค่ะ แล้วก็เรียนเชิญน้องฮัสมีด้วยนะคะ
ครับผม
เรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเฮียร้านระยองค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อย
ประธานจัดงานของเรานะคะ ให้มีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ให้น้องทั้งคู่นะคะมาร้องเพลงค่ะ ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ได้ฟังกัน พี่ขาหนูขออนุญาตให้ช่างภาพตัวน้อยๆหนูเข้ามาหน่อยได้ไหมคะ ตัวน้อย ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละนะคะช่างภาพหนูตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กตัวเล็กเนาะได้ภาพไหมคะ
ขออีกนะคะ
หล่อไหมคะแม่แม่ ชื่นใจจริงๆอะไรนะ หล่อหล่อ
คนกลางหล่อคนกลางหล่อ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปค่ะเรียนเชิญนะคะตัวแทนค่ะจากทางศูนย์การค้าค่ะ ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาค่ะจังหวัดชลบุรีนะคะให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และทางศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชานะคะก็เอื้อเฟื้อค่ะสนับสนุนสถานที่ดีๆแบบนี้นะคะให้พวกเราได้มาจัดกิจกรรมดีๆกันค่ะกับงานพฤกษาศรีราชามหกรรมพันไม้และสัตว์เลี้ยงตั้งแต่วันที่ 3 ไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาคม 2566 นั่นเองค่ะ ช่างภาพได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เดี๋ยวแม่ๆใจเย็นๆเดี๋ยวหนูให้ถ่ายใจเย็นๆนะคะกราบขอบคุณค่ะตัวแทนจากทางศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คนะคะและกราบขอบคุณค่ะเฮียร้านระยองค่ะที่เกียรติขึ้นถ่ายภาพค่ะเอาล่ะทั้งสองท่านนะคะ นี่ค่ะทั้งสองท่านเป็นยังไงบ้างวันนี้เรามาเจอกันสองพี่น้องให้น้องตอบก่อนดีกว่า
ก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอพี่ชายอีกรอบหนึ่งพี่ชายเป็นคนที่ไม่เคยทิ้งหนูเลยไม่เคยทิ้งน้องสาวคนนี้เลยค่ะแล้วก็ เวลาได้ รับกำลังใจจากพี่และอันก็คือ หนูมีแรงสู้ในการใช้ชีวิตทุกวันเลย
พี่ไรอันล่ะคะ
ครับ ก็คือเราก็คุยกันอยู่ตลอดครับเป็นแบบว่า เรามีปัญหาอะไรแล้วก็ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการเรียนการอะไรก็มีปรึกษากัน เวลาเป็นคนที่อกหักก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเรื่องนั้นไม่เอาสิเรื่องนั้นไม่เอาเรื่องนั้นไม่เอาเรื่องนั้นไม่เอา
ฮะไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราตั้งใจเรียนอ่า
แม่ให้น้องไรอันมีแฟนได้ยังคะ ไม่ชัดไม่ชัด
มีแต่แฟนคลับมีแต่แฟนคลับ
มีแฟนได้ยัง แฟนคลับมีได้ไหม
อ่ะ
รักไม่รัก สุดยอดมากโอ้โห พูดไปเถอะเขาไม่ให้อะไรหรอกจริงๆพูดไปเถอะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยไหมคะ
ครับผม
ถ่ายรูปกันหน่อยไหมคะเดี๋ยวช่างภาพของศูนย์การค้าเชิญด้านบนเวทีค่ะแม่แม่จ๋าป้ายไฟชูขึ้นมาป้ายไฟชูขึ้นมา
มารวมตัวตรงกลางกันเลยจ้ะแม่จ๋า อ่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราหันหน้าไปทางนู้นกันดีกว่านะคะ
ใช่ใช่ใช่
แม่แม่จ๋าป้ายไฟอยู่ไหนป้ายไฟอยู่ไหนมาทางนี้มาทางนี้ มาได้ไหมลูก เอาตายแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนะคะโอเค โอเคจ้ะ ได้ไหมคะ แม่แม่จ๋าเอาทางฝั่งนี้ไม่ได้เลยอะ เจ้าโอ้โหเจ้าสี่ทิศเลยเหรอ ได้จัดให้อย่างนั้นก็ได้ค่ะ พร้อมนะคะ 1 2 3
เบามากแม่หนึ่งสองสาม
เบามากหนึ่ง
อีกสักทีสิหนึ่งสองสาม มันต้องอย่างนี้ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สุดยอดอะไรจ้ะแม่
ก็
เอากล้องนี้ด้วย
ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวไป อ่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้กันบ้าง
ปิด
โอ้ ปิดทำไมวะ
ช่วยน้องเถอะจะเดินได้
อ่ะเดินไม่ได้คานแล้ว คานเข่าแล้วนะคะ อ่ะโอเคโอเค ฝั่งนี้อย่ายอมแพ้นะอย่ายอมแพ้ฝั่งนี้นะคะ
มาครับ
อย่ายอมแพ้นะ
หนึ่งสองสาม ดังกว่านี้แม่หนึ่งสองสาม
เบามาก สุดยอดค่ะ
โอเคครับ
อ่ะทางนี้ทางนี้
ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย
ครบยัง
ให้ครบครัน
เดี๋ยว
ไปทางนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ลงเบาๆนะไม่งั้นเข่ามันจะตื้น
โอเค เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ กล้องนี้ก่อนนะคะ1 2 3พอเอาฝั่งนู้นข้างหน้าก็เอาทุกเฮ่เลยเนาะ เอาช่วยกัน ฝั่งไหนเราก็เฮ่หมดเลย ได้ยังคะได้ยังคะอ่ะขออีกทีขออีกที1 2 3เขาไม่ถ่ายกับเราเราก็เอาเนาะ หมดแล้วยังหมดได้ยัง หมดยัง ไม่เงินอะหมดยังวันนี้ อ๋อยัง อะไรนะจ๊ะ ต้องตามอีกเป็นปีๆเงินยังไม่หมดใช่ไหม ยังมีอีกเยอะไหม โอ้โห
โอ้ย
ดูได้ยินชื่นใจไหม
ใจ ปล้ำไปด้วย
ใจปั้มซะด้วยนะคะ
อาจจะได้ฝากอนาคตไปกับแม่
ค่ะ สุดท้ายค่ะน้องไรอันน้องฮัสมี่ขานะคะรบกวนอยากจะให้ฝากเชิญชวนค่ะให้คนมาเที่ยวงานของเราหน่อยกับงานพฤกษาศรีราชาค่ะ
ครับ
ต่อกันเลย
ครับผมฝากงานด้วยนะครับผมกับพฤกษาศรีราชานะครับนี่น้องแมวน่ารักมากแล้วก็มีพืชพันธุ์ตรงนู้นสวยงามก็จะซื้อกลับไปด้วยแมวตัวนี้ก็น่ารักจะใส่ถุงแมวไปด้วยนะครับฝากงานนี้ไปด้วยนะครับถึงวันที่
น่ารักสุด
10เลยนะครับยาวๆเลย
ๆใช่10 ตุลาเลยนะคะ
หนูเชิญชวน
มาเดินเที่ยวมาเดินเลือกซื้อพันไม้กันได้นะคะราคาดีด้วยราคาน่ารักด้วยนะคะเมื่อกี้แอบเห็นแล้วนะคะก็ฝากพวกหนูสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ
เอาละค่ะส สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะน้องไรอันและน้องฮัจซามี่มากๆนะคะที่เกียรติค่ะมามอบเสียงเพลงเพราะๆนะคะ ให้กับพวกเราได้ฟังกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้น้องสองท่านพักผ่อนด้านล่างนะคะ แล้วก็สำหรับคุณแม่ๆนะคะท่านไหนที่อยากจะถ่ายรูปเนี่ยเดี๋ยวหนูขอความกรุณาเนาะต่อแถวกันนิดนึงเนาะ
วันนี้ไปไหน วันนี้ไปไหน ไปเที่ยวไหน
หน้ามอง
แม่อยู่ไหนอะแม่อัง
แม่อังไปยัง ก็เดินตามมาเนี่ย
แม่ลาน้องกับน้องจะไปนะเนี่ย
แม่ผมออกมายังอะลูก แม่ผมออกมายัง แป๊บหนึ่งนะแม่แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ให้น้องเดี๋ยวลาน้องก่อนแป๊บหนึ่งโบแป๊บหนึ่ง
อันแม่
สู้สู้ลูกสู้สู้ลูก
อัน เส้นนี้ต้องกลับไปก่อนหนูแล้วล่ะ
สู้
เอางั้น
น้องรถจอดอยู่ไหนครับ แม่เอาไม่อ่ะ
นี่รถมี่อยู่นี่ไปเวลาแม่บุ๋มกันไป
แม่ดีจ้ะ ขับรถดีไหมนะ สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ